เอ่อสวัสดีครับพี่น้องอ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เขาติดตาม อ่า ช่องคู่สุรินทร์พะเลาะนะครับเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องพาน้องนะครับอ่ามาเบิ่งอ่าไก่อารมณ์ดีนะครับไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับพี่น้องเนาะอ่ะพี่น้องไปเบิ่งด้วยกันครับผม อืม ครับมาเบิ่งไก่อารมณ์ดีมื้อนี้ไก่ไข่อารมณ์ดีมาพี่น้องไปเบิ่งด้วยกันครับ นะไก่ไข่อารมณ์ดีคือไก่ไข่จังไดครับพี่น้องนี่มันอยากคำแนวมื้อนี้ครับมันกลับไปเหมือดหลานี่ นี่แค่ย่างๆอยู่ นะคือตอนเย็นมากนะครับกสิได้ปล่อยมันเล่นนะครับปล่อยมันออกมายางจิกหญ้านั่นเล่นนะครับนะบ่ให้มันเครียด นะก็ออกมาเบิ่งกุ๊ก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  โอ้ยหลายเลยพี่น้องกุ๊ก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 น่าพี่น้องครับผมกำลังออกมาจากเหล่านะครับเนาะ เบิ่งว่ากุ๊ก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  เออมาเป็นแดงๆเลยครับพี่น้องนะโอ้นี่ครับ อ่าตอนเย็นก็สิปล่อยออกมันมาเล่นนะครับเนาะนะปล่อยออกมาเล่นเบิ่งพี่น้อง นะเพื่อบ่ให้มันเครียดครับนะถ้าไก่มันบ่เครียดแล้วนะครับ มันก็สิไข่หลาย นะครับเจ้าของเพิ่นก็สิมาปล่อยนะครับถึงมันยางจิกหญ้าเล่นนะครับเนาะ นะครับนะพอได้เวลาก็ เพิ่นก็สิเอาเข้าคอกนะครับเนาะแล้วก็กินหัวอาหาร นี่นะครับเนาะมันเคยออกมาครับ มันออกมาถึงเวลามันก็สิย่างเล่น นะ นี่ครับพี่น้อง ดูไปด้วยกัน พี่น้องหลายหลายเบิ่ง ครับ นะ ตอนเย็นเขาก็สิออกมาย่างซื้อมือครับนะเขาก็สิจิกนี่แหละครับหญ้านี่นะ จิกหญ้าแล้วก็เลยจะเป็นไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับ นะ ไก่ไข่อารมณ์ดี นะ จับง่ายครับพี่น้องนะบ่แลนบ่ตื่น นะนี่ครับนี่ นี่ ครับนะก็สิเล่นกับคนได้ตลอดนะครับ นะ อ่าบัดเลยเขาก็สิบ่อารมณ์เขาก็สิบ่เสีย นะครับนี่ นะครับสามารถจับได้ครับพี่น้องนะ นะครับ เขาก็จะออกมายางนะครับสู่เอาเอาบรรยากาศ ธรรมชาติเนาะ นะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงพี่น้องนะครับที่ เลี้ยงไก่ไข่ไว้ ไว้กินนะครับเนาะ กินจนเหลือครับเหลือได้ขาย นะ นะครับ นี่คือพี่น้อง อาจสิคำแน่จักหน่อย มื้อนี้ นะครับ นี่ครับพี่น้องเต็มเลยนี่มันมันมาอ้อเทียมที่จะเข้าคอก นะครับทั้งแรกมากกับปล่อยนะครับ ประมาณจัก อ่าหาโมงเย็นนะครับก็สิปล่อย อ่าปล่อยแล้วเขาก็จะออกมาจิก จิกหญ้ากินหญ้ากินหยังนะครับย่างเล่นนะครับ เต็มแหละ นะ นี่จังซี่แหละพี่น้องนี่นี่นะครับเขาก็สิอารมณ์ดีนะครับ นะ สามารถเล่นกับ เขาได้ครับพี่น้องนี่ นะสามารถเล่นกับเขาได้ นะเขาอารมณ์ดีครับถ้าได้ออกมาแล้วเขาอารมณ์ดีเลยนะครับเขาก็สิป้ายางไปเป็นฝูง นะครับ นะหากินหญ้าหากินหยังไป นะครับนะก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ นะทำมือใดมันบ่ได้ออกมันบ่ไข่ครับพี่น้องไข่นิดๆหน่อยๆนะทำมือใดออกมาได้ไข่หลายครับ อ่า อ่ามันก็เป็นอีก อ่าเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับ พี่น้องเนาะเรียกว่าไก่อารมณ์ดีเอ้าเขามาเบิ่งทางในเบิ่งพี่น้องนี่มันเข้ามาแล้ว นะ นี่พี่น้อง อืม กุ๊ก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 นี่ครับเขามารอแล้วมันเข้ามารอเจ้าของ นะครับ พี่น้องเออนี่คือเลี้ยงนี่คือเลี้ยงไว้ อ่าไว้กินไว้บริโภคนะครับ มันเหลือจะได้ขายแหละพี่น้องนี่ นะ อืม กินบ่ทันครับนะก็ได้ขายให้ ในชุมชนนะครับ ในชุมชนที่ อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับเนาะเพิ่นก็มาซื้อซื้อมือ นะครับ นี่คือไก่ไข่อารมณ์ดี นะ โอ้พี่น้องเบิ่ง โอ้ นะถ้าเขาได้ออกแล้วเขาสิบ่ฮ้องนะครับเนาะถ้าบ่ เอ่อมื้อใดบ่ได้ออกนี่ฮ้องเลยครับ พี่น้องแล้วก็บ่ไข่นำ นะ อืมพูนพี่น้องนะ ถึงเวลาเขาก็เข้ามาอืม นี่คือพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งไก่ไข่ นะไก่ไข่อารมณ์ดีอาจสิมืดแน่เด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ เนาะ นี่ ถ้าพี่น้องได้เลี้ยงก็ลองทดลองเบิ่งครับนะตอนเย็นมาก็ปล่อยออกนะครับ แต่ว่าอย่าให้มีหมาเด้อหมามันสิเมียนเอา นะครับนะมันก็ออกไปจิกหญ้า นะถ้าแต่มันอยู่ตรงในคอกหลายนะครับอันจะอ่าอากาศมันก็ร้อนนะครับ พี่น้องเนาะ อ่าอากาศมันก็ร้อนเมื่อมันร้อนแล้วมันก็เครียด อ่ามันเครียดแล้วมันก็ทำให้ไก่เฮานี่บ่ไข่ นะครับเนาะถ้าได้ปล่อยออกเพิ่นอารมณ์ดีนะครับ ก็เลยเรียกว่าไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับเนาะอ่าตอนนี้ก็ อ่าเห็นไว้เพิ่นไข่ครับบางตัวเพิ่นก็ไข่อยู่นี้เนาะ อ่าบางตัวเพิ่นก็อ่าไข่อยู่หม้องนี้ครับพี่น้องนี่ เออเห็นไว้เพิ่นไข่อย่างดีครับ อืม อย่างว่าแหละตอนไหนมันมักอยู่จังซี่ก็ปล่อยเขาอยู่ นะครับตอนเช้ามานี่สิเป็นเหลืองๆอยู่ครับพี่น้องไก่ นะ ก็ไข่เกือบทุกตัวนะครับนะ
ตอนบ่ายตอนบ่ายไข่ตอนบ่าย
มันไข่ตอนบ่าย อ่า
อ่า
นี่มาแล้วอาหารมาแล้ว
อาหารมาแล้ว อ่า
นะครับพี่น้อง
หน่อยคุณนาย
นี่อาหารมาแล้ว เนี่ยเขาจะได้กินแล้วครับ อืม อืม อ่าอาหารมาแล้วอาหารมาแล้วพี่น้อง นี่
อาหารนี้ก็ผสมเอาเอาอาหาร จาก จากถุงนะครับผสมกับห้ำกับข้าวข้าวสุก้
โอ เอาอาหารถุงนะครับผสมกับห้ำกับเข่าครับพี่น้อง
ข้าวสุกข้าวหุงสุกนี่ครับ
นะ ข้าวสุกด้วยครับพี่น้องนี่เป็นผสม
แล้วก็มีผักมีหยังก็สับเข้าไปใส่เข้าไปบวบกล้วย
นะครับเพิ่น ครับ อ่า
อะไรเงี้ย
อ๋อมีผักมีหยังกระซับใส่ครับ นะ อืมไปแล้วครับพี่น้อง อ่า อืม
จะเป็นไข่อินทรีย์
อ่าไข่ไก่อินทรีย์ นะครับ
ลูกไม่โตแต่ได้ไข่สด
เอ่อไข่สดทุกวัน
ทุกวันราคาถูก
นะครับไข่บ่ใหญ่นะครับพี่น้องแต่ว่าเป็นไข่งามไข่แดงแดงดี
ขายให้ชุมชนแผงละเก้าสิบบาทนะครับตอนนี้ว่าท่านได้ปรับราคาขึ้นอยู่
นะครับขายให้ คือขายแผงละเท่าไหร่ล่ะดิ
อาหารช่วง ผมขายแผงคือร้อยหนึ่งเขาส่วนมากเขามาซื้อร้อยหนึ่งให้เขาสามสิบสามฟองไปเลยครับ
โอ้เขามาซื้อร้อยหนึ่งขายเขาสามสิบสามหน่วยครับสามสิบสามฟอง
ไข่กับเป็นไข่ผสมมันจะมีเบอร์ทั้งเบอร์
นะ อืม
มันหลายใส่นะครับแต่ว่าสดจากจากจาก
ครับ
จากตูดไข่เลยแหละ <laughs> จากตูดไก่
อืม อืมไก่สดๆจากตูดเลยเนาะ
เราได้ไข่สด
เออ นี่ครับชุมชนเพิ่นก็สิมาซื้อแถวนี้นะครับ
ไข่ เห็ดไข่ลวกอะโอเค
อืมเป็นไข่อินทรีย์นะครับนี่พี่น้องเนาะ
เนื้อสด
นี่พี่น้องเบิ่ง นะ มันสิมีหัวอาหารผสมกับข้าวสุกนะครับ ผสมข้าวสุกผสมห้ำเนาะ นะครับ
แล้วก็ถ้ามีผักก็ใส่ผักเข้าไป
นะ เมื่อเมื่อใส่จังซี่แล้วครับมันก็สิจิกกินแล้วก็มันก็สิ อ่ามันก็ตกลงทางด้านใต้ก็สิได้มีแนวแนวรองรับเนาะครับเนาะ นะมันก็ตัวแน่ก็สิกินข้างล่าง เออตัวแน่ก็สิ กินข้างบนนะครับนะ นี่คือการเฮ็ดสูตร อาหารนะครับ นะ เพิ่นขายบ่แพงหรอกครับมันขายให้ชุมชนอยู่ใกล้ๆกันนะครับในหมู่บ้านนี่นะครับผู้ใดเพิ่นออกมาซื้อ นะมันเหลือกินครับพี่น้อง นะก็เลี้ยงเป็นงานอดิเรกนะครับอืมพี่น้อง นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่งถ้าผู้ใดท่านใดท่านใดเลี้ยง นะครับก็ลองทดลองเบิ่งครับนะตอนเย็นเราก็ปล่อย นะครับตอนเย็นเราก็ปล่อยให้มันจิกหญ้านะครับมันกินหญ้ากิน แม่งกินหยังไปให้มันย่างเล่นครับ เนาะตอนเย็นให้มันย่างเล่น นะ เพราะฉะนั้นเมื่อมันได้ย่างเล่นมันก็ได้คลายความเครียดนะครับ อ่ามันก็สิไข่หลายครับบ่ายๆมันก็สิไข่ นะ นี่แหละพี่น้องนะครับมาดูด้วยกันนะครับอ่าเลี้ยงซ้ำนี่หาสิบโต้นี่ก็อ่าพ่อได้ กินเหลือกินกะได้ขายให้กับชุมชนเพิ่นนะครับที่เจ้าของเพิ่นบอกให้ฟัง นะครับเป็น เป็นไข่ไก่อินทรีย์นะครับ นะไม่มีหัวอาหารอย่างเดียวนะครับมีส่วนผสมมีผัก นะครับนะมีผักอย่างเขาก็หั่นลงไปผสม นะกับอาหารนะมีข้าวสุกด้วย มีข้าวสุกน้ำมีห้ำน้ำครับมีรำด้วยนะ แล้วก็ ผักบดนะครับบดใส่กัน นะครับเพื่อให้มัน อ่า ให้มันได้กินนะครับเนาะ ครับพี่น้องอ่าเบิ่งในกันแคมนี้นะครับพี่น้องครับ อ่าพี่น้องครับอ่าคลิปนี้นะครับเนาะกับพาพี่พาน้องนะครับเนาะอ่ามาดูไก่ไข่อารมณ์ดีนะครับเพราะฉะนั้นกาขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามาติดตามนะครับช่องคู่สุรินทร์พาเลาะนะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าคอยว่ากันใหม่นะครับส่ำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ